คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดกะได้มาตามตัวเลขแนวทางสายทหารจากเจ๊จินดานะคะกลับมาเบิงมาฟังนำกันค่ะท่านผู้ชมว่าตัวเลขสายทหารที่เจ๊จินดาได้มาจะเป็นตัวใดนะคะ
นี่ละค่ะ นี่ละค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นเลยนะคะ กดเข้ามาเลยค่ะ ฮอดสองพันไป
ครับพี่น้องอย่าเฝ้าไปใส่เด้อครับพี่น้องอย่าเฝ้าไปใส่ เดี๋ยวมื้อนี้มีที่เด็ดแน่นอนครับพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี ครับ
ใช้ใช้โทรศัพท์ข่อยบัดนี้
นี่ค่ะ
นี่นะคะของข่อย <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว อันบางบ้านนะ
บางเยอะ อืมเอาลงหน่อย
นี่ละค่ะของผู้ขา ข่อยคือขี้ไล่เทนาเรือมุ่งมุ่ง
โทรศัพท์เจ้าเนาะ เจ้ามึงโทรศัพท์กูเกินแน่
เอาบ่มีหอนแอบซอยผู้ขาบ่เนี่ยหน้ามันหยาบหยาบอยู่
เอาโลกของเจ้าของดอก
สิวสักหน่วยกับปั้นนี่แม่
ของเจ้าของดอก
ของเจ้าของแม่ เฮฮาอันเจ๊จินดาพาเพลินพะนะ อ่ะกดไลค์กดแชร์เข้ามาเนี่ยค่ะนี่ค่ะของผู้ขา เพจข่อยแม่ ตายบ่มีคนเบิ่ง
อ่าเดี๋ยวสิมีพี่น้องเบิ่งแล้ว
บ่มีจักคน ถ้าผู้ใดกดไลค์กดแชร์เข้ามาในเพจผู้ขาให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะคะเนาะ มาเนี่ยค่ะจะคนแรกเนี่ยค่ะ ขอความคิดเห็นหน่อยค่ะ
เอาแม่
เนาะค่ะเนาะ นี่ละค่ะ <laughs> หน้าเรือมุ่งมุ่งเลยของผู้ขา
ได้แล้วเป็นบ่
ได้แล้วว่ามนทการ
ได้แล้วเนี่ยค่ะ
บาทนี่แหละ นี่ละค่ะครั้งแรกในชีวิตเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ อืม ใส่ บางบ่ บางนี่มันบ่ <laughs> คอยที่ตนละกดจนเมื่อเมื่อสิรุดเลยเหรอ
เป็นบ้าบ่
เมียน
เพิ่นกดให้จนมือสิหลุดละติ
กดไหนจนเมื่อสิรุดเลยแล้วว่าเนาะค่ะเนาะเตรียมประกาศเนาะค่ะเนาะสายทหารของผู้ขา
อันนี้เห็นบ้างเบิ่ง
จัก
เบิ่ง
แม่นสิของแท้หรือของปลอมผู้ขาบ่รู้แต่ว่าผู้ขาได้มาแล้วขอมันถึกแล้วก็ได้เงินกับพ่อนะพี่น้องเนาะไม่ฉะนั้นละมาแปดพี่น้อง จักอีหยัง คือจังว่าขี่นี่ว่าซั่น ไปเข้าห้องน้ำเลยพี่น้อง
แกโดน
เพิ่นเอาเออสิพิมพ์มาหูขี่กับว่าหูขี่เนี่ยขี่นี่เพิ่นว่า ผู้ขี่กูนี่เพิ่นสิว่าแล้วเนาะ เนาะค่ะเนาะ ไม่ฉะนั้นแล้ว ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าผู้ขางามแหมก็มีคนหักคนสั่ง
เป็นเรื่องธรรมชาติบ่เจ๊
เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์เนาะมนุษย์โลกเนาะพี่น้องเนาะอืมเพิ่นสิพิมพ์นาจังใดก็สร้างของบ่สนเพราะว่าหยัง ว่าก็ตายเองข่อยแม่เขาก็บ่ได้ไปขอเพิ่นกินซ้ำเนาะค่ะ เลขสายทหารมาแปดค่ะพี่น้อง จดแล้วค่ะเด้อ
มาแปดติเจ๊มาแปดติครับ
มาแปด
อ๋อครับ
มันเข้าทางอีเพิงเลยพี่น้องเพราะว่าอีเพิง อีเพิงเนี่ยปล่อยไปเก้าเจ็ดแปด ปล่อยไปเก้าเจ็ดแปด นั่นล่ะค่ะ
เก้าเจ็ดแปดติเจ๊ที่เจ๊ถือว่าอ๋อเจ๊ปล่อยไปแล้วเก้าเจ็ดแปด
เสร็จแล้ว เก้าเจ็ดแปดปล่อยไป โตมากแล้วค่ะ มากแห้งเจ็ดแปดเนาะค่ะเนาะ
เก้าเจ็ดแปดเด้อครับพี่น้องเลขสายทหารมาสั่นเพิ่นว่า
เลขสายทหารมาแปดโตเดียวบินเดียว
มาแปด
ไม่ฉะนั้นแล้วผู้ขาไปบวชชีมาอยู่ในวัดเนาะค่ะเนาะ ผู้ขาไปบวชชีมาอยู่ในวัดวัดแห่งนี้เพิ่น เหตุงานบัดใดเพิ่นจัดงานที่ใดเลขเข้าสามตัว แม่ชีมาหลายหลายพี่น้อง เลขของเพิ่นบวงสรวงนั่น คือห้าหกแปด
ห้าหกแปดเลขบวงสรวง
จดนะพี่น้องจดนะค่ะ
เตรียมสมุดบัญชีว่าเตรียมสมุดปากกาไว้เด้อพี่น้อง
แมน
เอฟ ซี ครับ
ห้าหกแปดนะพี่น้อง
ห้าหกแปด อันเลขงานบวงสรวงมาเจ๊ตัวนี้
ฮะ
เลขงานบวงสรวงมาห้าหกแปด
เลขงานบวงสรวง นี่แหละค่ะฟันเฉาะเฉาะเนาะเนาะคือหกแปด นะคะเนาะเจ็ดแปดซ้ำนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ห้าหกแปด เร็วพี่น้อง จำได้ว่าที่เจ๊จินดาว่า เพิ่นผัวเมียคู่หนึ่งน่ะเพิ่นไปตัดเอาต้นไม้ ตัดเอาต้นไม้แล้ว เพิ่นสิเอาไม้มาเผาถ่าน ไม้อันนั้นมันเป็นไม้ของของเพิ่นผัวเมียคู่นี่ ป่วยค่ะพี่น้อง คือเพิ่นมาทวงเอาไม้เพิ่นคืน ป่วยเรียบร้อยเพิ่นบอกเลขมาพี่น้อง งวดบางแล้วเนี่ยเพิ่นบอกศูนย์สาม
โอ้งวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกศูนย์สาม
แมน งวดนี้นะพี่น้อง เพิ่นบอกจดนะพี่น้องเด้อ จะมันเข่าทางของเจ๊จินดาเลยศูนย์เก้าห้าค่ะพี่น้อง
งวดนี้เพิ่นบอกศูนย์เก้าห้า
แมน ได้มายกยกมาคืนนี่ป้าที่ถูกมันเป็นสิมาเข่าเลขอีเพิ่งแท้นะพี่น้องอุ้ยก้อยดีใจขนาดพี่น้องก้อย ฮะ เริ่มไม่ จดท่านมาพี่น้อง เอาของรัตมณีพารวยมีอยู่แค่เจ็ดแม่ก็เจ้าสร้างข่อยแล้ว <laughs> หลุดลงหลุดลงไหมพี่น้องของข่อยแห้งบ่มีพอคน นะคะ นะคะเนาะ ศูนย์เก้าห้า บัดนี้บัดนี้ข่อยสิโซเลขข่อยโซทั้งเบิด
ไปสายทหารแปดบ่
สายทหารวิ่งแปดนะคะ
สายทหารวิ่งแปดครับพี่น้อง เอฟ ซีเขียนไว้นะครับเด้อ
ไปบวชชีได้ได้เลขเพิ่นมา
สายทหารวิ่ง
นั่นเลขก็จะบอกว่าหาซองบ่พอ
อียังอีกบาน เลขอียังอีกมีสายทหารวิ่งแปด
หาบ่พอยังวะ
แล้วก็ ไปไปบวชชีมางานบวงสรวง เพิ่นได้ห้าหกแปด
ห้าหกแปดเลขงานบวงสรวง
แมนค่ะ เลขที่ เลขที่ไปสารสารแหน่เข้ามากับตรงกันกับเลขของผู้ขาศูนย์เก้าห้าเนาะค่ะเนาะ
เลขสารแน่ศูนย์เก้าห้า
แม่น ศูนย์เก้าห้าเลขสารแหน่ <laughs> เว่ากันเมื่อคืนนี่กับหมู นี่แหละค่ะ บ่รู้คือกันว่าบนหรือล่าง แต่ว่างวดบางอย่างนี่เพิ่นให้มาหัน บินแรกคือหกบินที่สองคือเจ็ดบินที่สามคือแปดบินที่สี่คือศูนย์ค่ะ สายทหารผู้ขาเลยเอามามาร่วมใส่กัน เนาะค่ะเนาะผู้ขาได้ได้สามตัวตรง
เจ๊ เจ๊ก็เลยรวยไป
ก็เลยรวยไป หาซอง เพิ่นบอกว่าหาซองข่อยบ่พอ
คุณยายนู่นนะ
ไม่ไม่คุณยายไม่เอาไม่กิน
เดี๋ยวนะค่ะ
เอาไปเก็บเลย
มนตการเพิ่นว่าเพิ่นหาซองข่อยบ่พอ
หาบ่พ่อบ่รู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เนาะค่ะเนาะ
ล่องล่องเขาโพดลงไปอีกกัน ว่ามันสิได้บ่
หาซองข่อยบ่พอเพิ่นว่า มาฉะนั้นเนาะค่ะเนาะเลขเจ๊จินดาอยู่ใส่มนตการมา โจเอากระดาษโซ่ก่อน
ซุ่มมัน
ไล่รู้ๆเลย
โอ้เดี๋ยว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 
ไว้โอกาสเขาเอาไปตั้งมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
อันอันบัตรสิตั้งของเจ้าของแม่พี่น้อง ตั้งบ่ได้ เห็นแต่หน้าเจ้าของเพชรแพ้แว่แพ้แว่อยู่ทั้งทั้งที่บ่แม่นเจ้าของเนาะค่ะเนาะ
เลขเลขบวงสรวงเอาเลขเดี๋ยวเขียนก็นี่เนี่ยนะ เลขบวงสรวงของสารแน่ตัวนี้
เดี๋ยวนะคะเนาะ ถ้าถ้าถ้าบดเดียวเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ของเจ๊จินดา
อันนี้เลขของผู้ขา เลขของผู้ขา
จับจับใส่
นี่ค่ะ
เป็น
อ่าแคปไว้เนาะค่ะเนาะแคปไว้เนาะค่ะเนาะ
แต่ละแต่ละทาง
อันนี้เลขสารแน่ <laughs> นี่เลขสารแน่อันนี้เลขของผู้ขา เห็นแล้วค่ะ
เอาพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะเด้อ
แคปหน้าจอนะค่ะเด้อ นี่เลขผู้ขาเอง ผู้ขาปล่อยไป นี่แล้วค่ะเนาะ นี่นะค่ะ
เงือดลาย
เนี่ยก็เห็นทุกกล้องเนี่ย
นี่นะคะ
เก็บไว้ไม่เห็นเลยก็ถูกก่อน
มันจะอยากหัวพอดเลย
แคปหน้าจอไว้เด้อ เอฟซี
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ อันนี้เลขอยู่อยู่ขวามือนี่เลขสารแน่ค่ะ
วันนี้เราจะรวยไปด้วยกันค่ะ
โอ้ย
แมว
เจ้ามารับไผ
ของพญาเล่เพจไข่ล่มหัว
แตกแล้วเลขแตกแล้ว
แตกเฮ็ดแองแมง
แตกล่มแล้ว
เพจล่ม
เนี่ยมาทางนี้น้ำแน่เนี่ยเบียวก็บอกคุ้มกล้องกับพ่อดิ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สาระแหน่ค่ะ อันนี้ของผู้ขา
โอ้ยมันก็หมุนปินลิน
เนาะค่ะเนาะ
หันมาทางนี้ด้วยค่ะเจตู
นี่นะคะเอาจับจับจับซอยกัน อันนี้สาระแหน่
สายทหารวิ่งแปดเลขงานบวงสรวงหาหกแปดเลขสารแหน่ศูนย์เก้าห้า
อืมได้ซื้อว่าสารแหน่เลยเนาะ
แมน
เลขสารแหน่ศูนย์เก้าห้า
สาระแหน่ ไปสาระแหน่มาเมื่อคืนนี่ตรงกับของผู้ขาเลย
บ่เห็นงานเจ
ถ้าเทียมันมาเลขอันงานบวงสรวงเด้เจ้เจ้าสิว่าจังใดเจ้าเสียมุตุข่อยดีดบ่
ให้มันมาแล้วค่ามา
เอาค่อยท่าแปดหาพุ่นเด้อ
เอามันก็มีทั้งห้าทั้งแปดทั้งหกแม่มาสามตัวเจ้าสิเฮ็ดจังใด
ต้องไปเขียนเพิ่มก่อน
ขับมันออกหาแปดจังสี่ข่อยสิให้ดีดจัว
โอ้ยมันก็เอาเปรียบกันล่ะเนาะ
ก็เป็นตะเลียดตัวแล้วเนี่ย
เนาะค่ะเนาะ
อืม
ออกหาแปดนี่สิกล้าดีดบ่สำนั่นล่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งที่หลังได้พี่น้องได้เจ๊จินดาบอกก่อน
เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะออกกะหาแปดนี่สิกล้าดีดบ่
ยกขึ้นได้ยกขึ้น
ข่อยยันแต่อู้อู้
บูบู
เนาะค่ะเนาะไม่เคยเห็น
จอเลยครับน้องเบียวเขียนให้ชัดเจนแล้วครับนะครับ
เขียนน้ำเขียนน้ำค่ะ เขียนตามคำบอกเอาก็ได้
โชว์นั่นกับว่าได้
เพิ่น
อ่านอ่านเตรียมสมุดกับปากกาพี่น้อง
นะครับผิดกฎผิดกฎผิดกฎนะครับ
เตรียมสมุดกับกับปากกา
เอา
แล้วสิอ่านให้ฟังพี่น้องเอฟ
เอฟ ซี รัดมานี่ผ้ารวยบ่มีเลย
ซีจังค่อยบ่ได้ด่ากัน
อันอัน
หน่อยแก
รัฐมณีชาแนลเนี่ยบัดนี้
รัดมานี่ Channel เอาไว้เฮียนเพิ่นบ่มา
รัฐมณีชะ
มาแต่รัดมานี่ผ้ารวย
เพิ่นอยู่เฮียน
เนาะค่ะเนาะ
ผีบ้าผีบ้ากับสิเบิ้งคือเก่าว่าซั่นกับสิเบิ้งผีบ้าคือเก่าว่าซั่น
มามาพี่น้องมาพี่น้องมาแช่แช่
เบิ่งเด้อคันข่อยถือเลขงวดนี้สิว่าข่อยผีบ้าบ่ได้เด้อ
โอ้ยอดใจเอาค่ะเดี๋ยวมัน มันหลาย
แล้วก็ของเจ้าของนำมักก็จังจัดเนาะค่ะนะบ่มักกะ
มีอยู่บ่ห้าหกแปด
จัด